สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะฮะ กับช่องล็อกกี้นี่สายจวดครับผม ตอนนี้ก็ เช้าอีกวันหนึ่งครับที่โท1ครับผม เดี๋ยวจะไปดู จานโอกับทอทงนี่ตื่นมาแต่เช้านี่ทำรถเลย เห็นยัง อุ้ยเก็บผักซี่มาแต่เช้า
เออผักหอมมาบ่ได้
เอาไปยัง
รถเข็นเขาค่านั่นเนาะ
โอ้
ผักหอมลกแล้วมาบ่ได้
เอา ย่อลงก็ได้ตัวลกแล้วแต่บ่
ลกแล้ว
ลกแล้ว
พญาดอกพญาไปเอามอไซค์ไปใส่เอา
เจ ตาตา
หือพนะ
หืม
ครับผมตัวลูก
ตาตา
ครับผม
อันยัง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 
ครับผม
อันยัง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 ไปโรงเรียนวะนี่ ฮะ
ไปตัวแต่งตัวให้เขา
ฮะแต่งตัวรอแท้
ไปตลาด เบิ่งครัวแล้วแซ่บ
ครับ
เมื่อคืนกินหลายๆจุกนะ
โอ้ยยืงวะ
บ่มันแน่นเลย
โอ้อัน
มันไขมันเนาะ
ไม่ใช่อันอยู่บ้านแล้วกินกับข้าวตัว
แน่นท้องครัวใส่เกียร์
เดี๋ยวไปดูกันครับว่า
ต้มยำกัน
จานโอกับ ทอทงทำอะไรกันแต่เช้าเลยดูดิเนี่ย ทุบปุ้งปุ้งปังปังแต่เช้าเลย นะ เดี๋ยวเราก็จะมาเชื่อมครับ เชื่อมอะไรเดี๋ยวเราจะมาดูเฮ้ยลืมถอดมาด้วยโอ้ เดี๋ยวต้องไปถอดก่อนนะ
ต้องเชื่อมให้ตรงรูเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ เชื่อม นี่ครับ
รูมันจะไม่หลุดหรอ
ฮะ
ไม่
ไม่รู้เดี๋ยวเชื่อมให้ดูนี่ครับต้องเชื่อมแต่ครับที่จานออสทำหัก เดี๋ยวผมจะเชื่อมรูนี่ก็อยู่เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิม เดี๋ยว จะเชื่อมแบบขั้นเทพเลย
ได้
เชื่อมแบบขั้นเทพนะ
โอ
นี่ก็คือ
้
อุปกรณ์การเชื่อมเรานะ
ต้องใช้ไฟหรือใช้แก๊ส
ดึงดิ ใช้แก๊ส นี่ฮะอุปกรณ์การเชื่อมเรา
แก๊สอย่างเดียว
มีแค่นี้ครับอุปกรณ์การเชื่อมมีแค่นี้
แล้วก็จุดไฟใช่ไหม
แล้วก็ติดไฟแค่นั้นเอง
อันนี้
เดี๋ยว ไปถอดแต่ก่อนแป๊บหนึ่งนะ
แป๊บยาวเลยแป๊บสั้น
แป๊บยาวเลยแป๊บสั้นเอาเดี๋ยวให้ทอทง ถือกล้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ
รอถือไว้รอไม่ได้ถ่ายนะโอ้ยถ่ายด้วยปะ
ก็ถ่ายเรื่อยๆ นานาสาระสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะ
สวัสดียามเช้า
ซ่อมแต่ที่จานออสทำหักก่อนนะ
ต้องให้อาจารย์ออสมาทำนี่ ทำหักเขา
เดี๋ยวไปถอดก่อนแป๊บหนึ่ง
แป๊บยาวหรือแป๊บสั้นนะ
แป๊บสั้น
แป๊บสั้น
สั้นสักครึ่งเมตร
ฉันอยากว่าตีท้ายไม่ดังครับก็เลยต้องจัดเหล็กเสริมอีกครับ เดี๋ยวไปดูพี่อำถอดแต่กันดีกว่า เอาช่างในว่าแป๊บหนึ่ง
หากุญแจหากุญแจ
กุญแจก็เสียบไว้ในรถเด้กุญแจ <laughs>
ดูลม โอ้นี่ล็อกสองทอดนี่หว่า
อาจารย์ออดทำไงทำไมมันหักได้อยู่ข้างใน
มันยกหัวลงมาทับไง
เอา
บอกยกหัวลงมาทับ
ครับ
อุ้ย
เอาละฮะพี่น้องกุญแจตด ว่าแล้วทำเสียงเบาแท้แต่พี่อำ ปักเดียวนี้
มันยกหัวลงมาทับ หักเลย เด้อพี่น้องเด้อ แม่อี
เดี๋ยวมารอชมตอนเชื่อมกันดีกว่าครับ อยากเห็นครับ มา ลงทุนซื้อใหม่ครับเพื่อเอามาเชื่อมไอ้เตรอันเดียวนะฮะ
ชมพูดซะเสียเลยพี่น้อง เอ๊ะทำไมมัน เข้าแล้วมัน ชนอย่างงี้วะ ปกติมันขันเข้าไปอย่างเงี้ย ต้องแน่นไปด้วยทีวะ นี่อะไรวะ
มันไม่ดูดปะ
มันไม่ล็อกอ่ะ อันนี้ของใหม่นะครับ ทำไมเกลียวมันชนก่อนตัวนี้เรายังไม่ล็อกเลย ทำไมเกลียวมันสุดก่อนอะ
ก็เกลียวมันยาวกว่านะ
ไหนวะ ยังเกลียวยังเข้าไปไม่ได้เท่าไหร่เลย หรือว่า
คนละเกลียว
ไม่ใช่เกลียวเดียวกันเนี่ยแต่ว่า นี่ เอ๊ะ
รั่วไหมลองเปิดดูสิ
แน่นแล้วอุ้ยรั่วดิอย่างนี้ จะเหลือเลย
มันไม่บีบไอ้ตัวนี้ไว้เนาะ
ตายแล้วทำไงวะ มีวิธีเดียวอะ ต้องเอาหัวตัวนี้ ตัวนี้มาเสียบแทนตัวนี้นี่สาย ถึงจะได้ นะ
ครับ
ดูแล้ว
ลักษณะก็ต้องเป็นอย่างนั้นครับ
ต้องเป็นอย่างนั้น
ไปหาอีกแล้วครับอ่ะ
แก้ใหม่ครับ
แก้ไหมครับรอแป๊บ
ดัดก่อนลองดูดิ
อ่ะมาดูกันนะฮะว่าจะอยู่ไหม
ลองดูกันครับ ว่าจะได้ไหม ต้องให้มันลงไม่ใช่ให้มันเข้ากับ รูเดิมมันเด้อไม่ต้องกลัวร้อนหรอก เราจะแต้มไว้ก่อน เอามือจับข้างบนมือจับบนนี้ถ้าจับได้แล้วก็จับข้างบนนี้ ต้องได้อย่างนี้ก่อน มันคว่ำหน้าลง ให้มันสนิทจากนิดนึง มันสนิทนิดนึง
ต้องสนิท
นี่ ไม่มัน
นี่ผมเอาไอ้กลมๆนี่
นี่ประมาณนี้ประมาณนี้นั่นแหละเอาประมาณนี้ไว้ก่อน
นี่ผมวางไว้ก่อนดีกว่า ถือไว้ตรงนี้เลย
เอาตั้งลงล่างก็ได้อะ
เพราะว่าคือมันหยุดมันไม่ติด
ไฟมันแรงไปเปล่าวะชง เดี๋ยววะ
เหมือนจะอยู่
เพราะงั้นลมมันเป่าเรา
คือมันไม่ติด
มัน ทำไมไม่ติดวะ
ไม่
มันมีไอ้นี่เปล่าวะธง เป็นเพราะว่ามันมีสีเปล่าวะ
ไม่รู้นะน่าจะ พอสีออกกันมั้ง
นะมาเผาสีก่อน ลอง มีสีจริงด้วยนี่ไงติดแล้ว มีสีมีสี โอ้ยแล้วไปเหยียบไว้หาเอ้ย
นี่เขาว่าเชื่อนี่มันจะชอบเหรอ
ใช้เชื่อมอลูมิเนียมโดยเฉพาะ
นี่มันลมเนี่ย
อลูมิเนียม
ไม่ใช่เด็กหรอ
เป็นเหล็กหล่อนี่แหละ
แล้วใส่ตะกั่ว
ก็ไม่อยู่เลย ไม่รู้เราต้องพิสูจน์กันไง ถึงต้องพิสูจน์
เอาเชื่อมเลยพอไปตามน้ำอีกแล้ว มันอยู่เฉยนะ
เนี่ย แทบแทบแทบเลยนะ เออ นี่ไอ้ทงแจ๋ว มันโฆษณามามันก็ต้องได้นะ ทำไมเราทำมันจะไม่ได้ เราก็อุ๊ย อะไรวะ กระเด็นมาใส่มือเลย ตอนเขาโฆษณาทำไมมันได้วะ วิ่งหนี
นั่นนายเป็นตอนอะไรอยู่
มันมีสีอ่ะสีติดอยู่อ่ะ ไอ้ธงมันโดนเหล็กมันโดนไม้ไหมวะเอานี่ ลองเหล็กลองเหล็ก ดูดิมันไม่อยู่อ่ะ ที่มันโฆษณาทำไมมันอยู่วะ
เชื่อมเล็กรอเลยนะ
มันเชื่อมอยู่หมดเลยนะทั้งเหล็กหล่อไม่หล่อโอ้ดูดิ
ไม่อยู่เลย ผมว่าลูกเชื่อมเราอยู่นะ
ฮะ
ลองนะ
ต้องมาลองลูกเชื่อมเรา
รู้ยังไงก็อยู่ครับเหล็กรอพี่ตาจะเชื่อมอยู่นะ ลวดธรรมดาเลย
โอ้ดูวางหัวเชื่อมใส่ กับน้ำเลย ลงมานี่ ออกนี่เลย เดี๋ยว stop ก่อนครับ โอ้ เกิดกราดครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว เรามาติดตามกันต่อแต่ก็ยังไม่จบครับ เดี๋ยวเถ้าแก่โทรมาว่าจะให้ทำซีลกระบอกแต่ไม่รู้ว่าซีลกระบอกคันนี้หรือคันนู้นนะ เถ้าแก่ตินโทรมา โอ้นี่ไปโดนอะไรมาเนี่ยแตกเลย แตกยับเลยครับนี่ โดนอะไรมาเนี่ย โอ้ไม่ใหม่โอ้ สองอันเลยแตกกระจายเลย ก็เดี๋ยวมาติดตามต่อคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนื่องจากว่า จานโอกับทอทงเอารถไป จอดที่ร้านแอร์ครับเอารถทอทงไปจอดที่ร้านแอร์เนื่องจากว่า รถทอทง หน้าคลัตช์ไม่จับนะครับ หน้าคลัตช์ไม่จับมันไม่ยอมตัด นะ ก็เลยเอาไปทำแอร์เพราะว่าพรุ่งนี้จะ ไปทำงานที่ไหน เรามารอดูกันครับพรุ่งนี้เริ่มงานครับพรุ่งนี้เริ่มงานนะ เฒ่าแก่โทรมาบอกแล้วว่าให้ไปทำงานนะครับที่ไหนเรามารอดูลุ้นกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ